ปล่อยภาพสวีทกับสามี หญิง รฐาปล่อยภาพสวีทกับสามีกลางทะเลรักหวานนาน10 ปีไม่เปลี่ยนแปลงหลายคนแซวกันยกใหญ่ เป็นคู่สามีภรรยาที่หวานไม่แผ่วเลยจริงๆสำหรับนักร้องสาวหญิง รฐากับสามีตุล ตุลยเทพ หากใครติดตามไลฟ์สไตล์ของทั้งสองคนก็จะเห็นว่าไม่ว่าทริปไหนๆหญิง ตุลจะเกี่ยวก้อยไปด้วยยอกันเสมอ โดยเฉพาะกีฬาวิ่งที่ทั้งคู่จะเกี่ยวก้อยแท็กทีมกันไปเป็นประจำเรียกว่าเห็นหญิงก็ต้องเห็นตุลสามีเคียงข้าง ให้กำลังใจอยู่ใกล้ๆกับภาพล่าสุดบอกเลยว่าทำน้ำทะเลทั้งชายหาดกลายเป็นน้ำตาลท้องฟ้าเป็นสีชมพูบริ้งบริ้งช็อตของตุลอุ้มหญิงภรรยาสุดที่รักโมเมนต์นี้แฟนๆเบาหวานขึ้นตากันไปเลย นอกจากจะมีช็อตหวานแล้วหญิงจะปล่อยช็อตแซ่บเซ็กซี่ในชุดว่ายน้ำอีกด้วย ครบจบในทริปเดียวกันไปเลย